สีขาวใช้เบี้ยกินเลยนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวนะครับ ต้องถอยโคนลงมาผูกเม็ดไล่เรือ สีแดงถอยเรือกลับ สีแดงกินเบี้ยอีกครั้ง สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีแดงครับผม กินเรือ สีขาวใช้เรือกินคืน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงกระโดดหลบ สีขาวปูสี่เบี้ย สีแดงกิน สีขาวเลือกใช้โคน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวดันโคนขึ้น สีแดงกิน สีขาวใช้โคนกินเบี้ยออกไป สีแดงถามต่อโคน สีขาวไม่แลก สีแดงจึงบุกขึ้นด้วยม้า สีขาวถอยเม็ดหลบ สีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวกินตัดม้าก่อน ฝั่งสีแดง ลุก สีขาวหลบ ฝั่งสีแดงกินม้าคืน สีขาวเอาขุนขึ้นผูกโคน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวครับผมกินหงายลุก ฝั่งสีแดงใช้โคนกินกลับมา สีขาวขยับม้าออกไป สีแดงสละตำแหน่ง สีขาวจึงกินลุก สีแดงขยับขุน สีขาวถอยไล่ม้า ม้าสีแดงมาหลังโคน สีขาวจึงเอาเรือจับ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มลุกด้วยโคน สีขาวหลบ สีแดงครับ เอาม้ากินโคน สีขาวกิน ฝั่งสีแดงจึงถอยโคน ลุกจับเม็ด สีขาวขยับขุน สีแดงเลือกใช้เรือครับ กินลุก สีขาวหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงขยับเรือไปจับเบี้ย ฝั่งสีแดงจับเบี้ยเช่นกัน สีขาวกิน สีแดงกินรุก สีขาวจึงตีรุก ฝั่งสีแดงขยับขุนชิดโคน จากนั้นสีขาวตีรุก สีแดงจึงกินโคน สีขาวกินเม็ด สีแดงครับขยับเรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินเรือ สีขาวครับตีรุก ฝั่งสีแดงเอาขุนบีบพื้นที่เข้ามา สีขาวจึงย้ายเรือไปจับเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้โคนตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงรุกซ้ำ สีขาวถอยลง ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงถอยโคนอีกครั้ง สีขาวจึงตัดสินใจกินรุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวนะครับห่วงกินโคน ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวเอาเรือลงมาบัง ฝั่งสีแดงกิน รุก จน